สวัสดีด้วยนะครับนะวันนี้เราก็จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับแอปนี้เนาะก็เป็นแอปใหม่นะครับที่ผมได้ทำการทำไปเมื่อวานนะครับวันนี้ผมก็ ไม่ได้จะมาถอนเนาะผมก็จะมาสอนเหมือนเดิมนะครับเพราะผมยังถอนไม่ได้นะเออถ้าผมถอนได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะ มาถอนให้ดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมยังถอนไม่ได้เนาะผมขอทำไปก่อนนะอืม อ่าแล้วสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เคยทำนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยก็สามารถไปหาเอ้ยไปกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็ ก็ทำการเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณถ้าเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่าจากนั้นก็อยู่หน้าตาแบบนี้เนาะก็ ให้ทุกคนทำการกดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะ คำว่า เชิญชวนนะครับตรงนี้เลยเนาะที่เขียนว่าห้าร้อยทับคนนี่เนาะเออเรากดไปได้เลยนะ อ่ากดเสร็จปุ๊บให้ทุกคนทำการมาดูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนี่ ให้ทุกคนมากรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้นะครับคือ ไอ ดี เชิญของผมก็คือตรงอยู่นี่เลยนะ หรือใครที่มองไม่เห็นนะครับก็ อยู่ใต้คลิปเลยนะก็เอามาใส่กันได้นะครับถ้าทุกคนมาช่วยผมใส่นะผม ผมก็จะได้แบบว่าถอนเร็วๆนะครับทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วว่ามันถอนได้จริงไหมนะครับหรือใครที่เคยถอนแล้วเนาะก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันดูได้เนาะว่ามันถอนได้จริงไหมนะ นี่เลยนะสำหรับคนที่ทำเนาะแต่ สิบห้าคนนี้เขาไม่ได้ ไม่ได้ใส่รหัสเชิญเนาะหรือว่าไม่ได้ใส่รหัสเชิญนี่แหละนะก็เลยแบบว่า คือมันเลยแบบว่าไม่ได้รับรางวัลเนาะนี่ก็มีคนใส่เนาะก็ได้รับรางวัลไปสองคนนะครับใครที่ใครที่อยากได้รับรางวัลเนาะก็ต้องมาใส่กรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะวิธีการใส่รหัสเชิญนะครับ ส่วนต่อไปเนาะวิธีการเล่นนะครับวิธีการหาเงินเนาะวิธีการ ก็ง่ายๆนะครับให้ทุกคนทำการกดที่รูปบ้านเนาะก็กดไปตรงที่สีเขียวได้เลย อ่า กดเสร็จปุ๊บก็ให้ทุกคนทำการเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ นี่เลยสมมติว่าผมจะเลือกตัวนี้นะ นี่ให้ทุกคนเลือกทำการเอ่อเลือกตรงนี้เนาะที่มันมีเหมือนกันนะครับนี่ที่มันมีเหมือนกันเนาะแล้วเราก็ต้องเอ่อเลือกให้มันครบสิบอันนะครับถ้าครบสิบอันปุ๊บเราก็จะได้รับมาเลย ตรงนี้เลยนะห้าบาทนะครับแต่ว่าเงินไม่ตรงกันนะครับมันคงไม่ได้ห้าบาทแบบนี้เนาะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หรือใครแบบว่าที่เกียจ รอเวลานะครับก็สามารถใช้เหรียญ เ เพื่อข้ามเวลาไปได้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับแล้วกดแบบนี้ไปเลยนี่ นี่เลยแล้วแล้วเราก็กดตรงเหรียญนะแล้วกดไป นี่ผมก็ได้รับมาสิบเหรียญเนาะเมื่อกี้นี้อ่าผมตรงนี้ก็จะเป็นเป็นสามแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เป็นสองนะครับก็เป็นสามแล้วนะแล้วก็สะสมตรงนี้ให้ครบสิบอันนะครับครบสิบอันปุ๊บก็มากดตรงนี้นะครับตรงคำว่าห้าเนาะแล้วกดไปเนาะจากนั้นเราก็จะไปอยู่ระดับที่ห้านะครับระดับที่ห้าปุ๊บเราก็จะได้สิบบาทนะครับถ้าทุกคนเก็บไอ้พวกตัวเนี้ยครบสิบห้าอันนะครับทุกตัวเนาะนี่เลยอ่าเหมือนสูงสุดเอ่อห้าสิบนะนี่นี่เลยนะครับถ้ามันครบหมดเนาะน่าจะมีเอ่อเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับและส่วนต่อไปงานนะครับก็อยู่ด้านล่างเลยเนาะสี่สิบวันทับเอ้ยสี่สิบทับวันนะครับนี่ก็จะเป็นเอ่อภารกิจนะครับก็จะมีให้เราดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดและเล่นนะครับแล้วก็ดูวิดีโออะไรประมาณนี้แล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะนี่อันนี้เวลา on เนาะอ๋ออันนี้ถ้าเราอยู่ในในเกมเนี้ยนานๆนะครับเราก็จะได้เหรียญเนาะสองพันสี่ร้อยนะครับเหรียญตรงนี้ก็คือเอามาข้ามเวลาตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนี้มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับก็แนะนำเลยเนาะอยู่ให้ถึงสามสิบนาทีนะครับเราก็จะได้รับไปเลยเนาะ สองพันสี่ร้อย นะครับเหรียญนะอ่าก็ประมาณนี้ละกันส่วนต่อไปนะผู้เช่านะครับอันนี้คือผู้เช่านี่ผมก็ไม่รู้เนาะตั้งแต่เมื่อวันที่ผมบอกไปนะผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ไอ้นี้มันคืออะไรนะนี่มันก็มีให้เราปลดล็อกด้วยนะนี่ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะส่วนต่อไปเนาะเจ้าของบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ถอนด้วยนะนี่อันนี้เหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะว่าถอนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนี่เขาเขียนบอกอยู่นะถอนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะว่ามันคืออะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเหมือนเป็นการขยายพื้นที่หรือเปล่าเนี่ยขยายพื้นที่ไอ้พวกตรงนี้นะผมว่าเออน่าจะใช่นะเออก็ประมาณนี้ละกันนะผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับไอ้ไอ้ไอ้แอปนี้มากมายนะครับและส่วนต่อไปเนาะวิธีการถอนเงินนะครับก็กดที่ด้านบนนี้ได้เลยนะที่ที่เป็นเงินของเราเลยนะครับที่เป็นเงินเนาะสองร้อยสิบเจ็ดนะแต่ทุกคนมีเท่าไหร่ก็กดตรงนั้นไปเลยนะครับก็กดไปอ่ากดเสร็จปุ๊บอย่างหน้าตาแบบนี้เนาะก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet นะครับอย่างเดียวเลยนะนี่แล้วก็การถอนเงินนะครับเราจะไม่ดูตรงนี้นะนี่เราจะไม่ดูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนี่เราจะไม่ดูตรงนี้นะครับเราจะดูตรงนี้นะนี่ไอ้ตรงนี้คำว่าถอนได้นะครับเราก็จะดูตรงนี้เลยนี่อันนี้คือเห็นนะเราจะถอนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไรนะหรือว่าในการถอนหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน กฎการถอนเงินก็มีบอกด้วยนะนี่ ก็ใช้เวลาภายในหนึ่งนาทีหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่เลยนะ สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ถอนขั้นต่ำก็สิบบาทนะครับนี่ ถ้าไอ้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ถ้าตรงนี้มี หนึ่งพัน นะครับ ก็เท่ากับสิบบาทเนาะนี่เลยผมมีอยู่สองร้อยก็เท่ากับสองบาทนะครับ ทุกคนมีหนึ่งร้อยก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ ก็ดูง่ายๆเนาะก็ดูแบบนี้ไปนะครับ สำหรับ แอปนี้นะผมก็ยังไม่เคยถอนเลยนะใครที่อยากรู้ว่ามันถอนได้จริงไหมก็อย่าลืมมาทำกันด้วยเนาะต้องใส่รหัสเชิญกันด้วยนะ เพื่อผมจะได้รับเหรียญด้วยนะครับ ทุกคนก็จะได้เหมือนกัน ผมก็จะได้เหมือนกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างแลกกันเนาะก็ ประมาณนี้ละกันนะสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ